นี้ โลกก็เป็น ยากไป พญานาคเพื่อ อมดินคุณไสยวิญญาณที่ผ่านคุณ ถูกแก่ถูกสี่พันพระธรรมขันธ์เพื่อช่วยเหลือคนร่วมด้วยกัน ภัยที่จะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นในโลกนี้แผ่นดินถล่มภูเขาไฟระเบิดสึนามิก็เกิดขึ้น คนในเมืองก็ฆ่ากันตายนั้นขออภัย ให้อภัยต่อมนุษย์โง่ ที่ทำร้ายธรรมชาติของโลกไป ตอนนี้ธรรมชาติก็คืน นะก็ห้ามธรรมชาติห้ามไม่ได้ นอกจากธรรมะของเรา เราสามารถทำได้ ประเทศ โลก ที่สองจุดให้ หาตอนนี้เสร็จเพราะว่า ไข่เน่ามันจะเหม็นเหม็นติดไม้ติดมือไปหมดนะฮะ เมื่อได้การที่เราจะเอาปลาออกจากไหหรือมันเข้าไปแล้วหรือซากสัตว์เน่า นะ ตามป่าตามเขา ถ้าป่าตามเขาถ้ามีซากเน่าอยู่ปลอดที่อยู่มาก นะไปอยู่ปลอดที่อยู่มาก นะเรามีชนวนปลอดอยู่เรียบร้อยแล้วเราจะนั่งภาวนาทั้งวันทั้งคืน ให้ ปลอดเนี่ย วิ่งมากินไข่เน่า ไข่เน่า เมื่อกินไข่เน่าแล้ว วิธีเอาไข่เน่าเอาปลอดออกจาก ไห นะออกจากไห เราต้องใช้ซีลิง นะใช้ซีลิง ฉีดยานะลูกแต่เข็มใหญ่ นะเราจะใช้มือไม่ได้ลูก นะใช้มือไม่ได้นะ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็ทำให้ปู่ไว้ แล้วบ้างที่ถ่ายทอดให้ นะครับจะมีซีลิงฉีดยานะเข็มใหญ่ๆลูก ทิ่มลงไป ประหลอดนี่เขาจะ ถ้าเจอซากสัตว์ได้เยอะถ้าเจอเป็นอยู่ในน้ำคำน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ย ก็จะอยู่เยอะมากเลยเขาชอบกินของเน่านะฮะทำไว้ได้ทุกคนนะชีวิตปู่ก็อยู่ไม่ได้นานนะ แล้วเสร็จแล้วเวลาเราจะเอาออก นะถ้าเป็นไหก็ดีนะถ้าเป็นขวดอย่างนี้ก็ดี ขวดแก้วใหญ่ๆก็ดีกี่ขวดก็แล้วแต่นะฮะเปิดให้ไข่เน่ามันเน่าไปทั้งป่าเลยพอเน่าไปทั้งป่าปุ๊บเนี่ยประหลอดจะวิ่งมากินเป็นสาย พอมันได้กินแล้วมันจะมาลูก3 วัน 7 วันนี่ต้องนั่งภาวนาให้ได้ให้มันวิ่งออกมาให้เต็ม นะพอนั่นปุ๊บเราจะสังเกตดูไข่เน่า นะพอเสร็จแล้วพอประหลอดวิ่งเข้าไปกินแล้วเนี่ยเราฝังดินนะฮะเราฝังดินไว้ประมาณแค่นี้ลูก ฝังปุ๊บก็ นะมันก็จะตายขึ้นไปกินหรือจะฝังก็ริมปาก ขวดก็ได้ปากไหก็ได้ลูกเขาจะวิ่งลงไปแล้วเขาจะขึ้นมาไม่ได้ลูก นะเขาจะกินไข่เน่าจนเขา นะ ไข่เน่ามันก็จะขึ้นมาถึงปาก ไห นะวิธีการดักประหลอดนะคะ นะปากไหพอถึงปากไหปุ๊บเราใช้สลิงใหญ่ๆเลยลูก ดึง นะดึงขึ้นมา เราก็จะเห็นน้ำประหลอดที่นี่อันนี้ลูกศิษย์ทำไว้ให้แล้ว นะเราได้อย่างนี้ก็ดีลูกนะแล้วเราก็ผสม นี่ครับนี่เขากิน นะฮะประหลอดที่เขากินชอบกินของเน่านะนี่ลูกศิษย์เขาทำไว้ให้ นะครับ นะ แล้วตอนนี้ก็ดักอยู่ที่กาญจนบุรี อีก กาญจนบุรีอีกให้แมวกะเหรี่ยงเป็นผู้ดักสอน ให้เขาดัก นะครับ ถ้าเราได้เยอะเราก็ได้ช่วยสังคมไปเยอะช่วยศิษยานุศิษย์ได้เยอะคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้เยอะ พกติดตัวไว้มันจะช่วยทั้งครอบครัวเราได้ เงินไม่มีความหมายหรอกครับนะเฉดแต่ชีวิตเรามันมีความหมาย เรารักลูกรักเมียรักใครตรงนั้นนี่แหละครับนี่คือประหลอดตัวจริง นะครับสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆให้คนมา มาตรงนี้นะมาสักการะตรงนี้ นะมีอยู่หมดแล้วครับเนี่ยตรงนี้หมดเลยเราต้องใช้เวลาหลายวันลูกต้องมานั่งอยู่ตรงนี้นะเมื่อก่อนปู่ก็มาตรงนี้นะ มาบวงสรวงตรงนี้ ทำพิธีตรงนี้นะวันนี้ต้องเข้ามาในหน้านี้ลูก นะเราจะรู้ว่ามาเหนื่อยแค่ไหนมาลำบากแค่ไหนลูกให้ ดูไป นะ เนี่ย นะเราจะได้ประหลอดธรรมชาติเนี่ยเราจะได้มากหรือน้อยก็แล้วแต่ลูก หลวงปู่ทำไมเห็นคนเจ็บคนเป็นปู่ก็จะทำบุญให้ทาน เพราะปู่ไม่ขอเป็นอย่างเขานะ รักษา ตัวได้หมดเลยลูกถอนของได้หมดเลยลูกนะ ที่นี่มีของจริงนะครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ก็เป็นของจริง นะที่มาเรียนจบที่นี่นะหลวงปู่สวงก็มาเรียนอยู่ที่นี่ นะหลวงปู่ช่วยก็มาเรียนอยู่ที่นี่รชคัตพระองค์พึมจันตึกก็อยู่ที่นี่ นะท่านมาเรียนสำเร็จอยู่ที่นี่เลย ขอพี่น้อง ชาว ไทยและชาวโลกและชาวเขมรที่มาสถานที่นี้ นะ วันนี้ปู่ก็ให้ลูกศิษย์ทำได้หน่อยเดียวลูก นะ เพราะต้องใช้เวลาเป็นวัน ใช้เวลา3 วัน 4 วัน 5 วัน 7 วันบางทีเราลงไป เป็นแสนเราก็มีเราก็ไม่ได้ ประหลอดมาลูก นะ ประหลอดเอามาจากธรรมชาติด้วย นะแล้วสังคมและเพื่อนมนุษย์โลกด้วยกัน นะปู่ ทำบุญแล้ว เมื่อโยมทำบุญเช่าประหลอดไปแล้ว หลวงปู่ ก็ทำได้ทำรถ3 ล้อโยกและบินแชร์ทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลมาตั้งแต่ปี 41 ตอนนี้ปู่ค้างพระองค์ท่านไว้อีก900 คัน นะ ตั้งแต่พระองค์จากเราไป หลวงปู่ก็เสียใจพออยู่แล้วนะครับ นะ ชาวโลกรักถือท่านมากนะก็ย่อมรู้อยู่ รัชกาลที่ 9นะครับทุกคน เมื่อเช่าของหลวงปู่ไปแล้ว เงินไม่มีความหมายหรอกชีวิตครอบครัวเรามีความหมายกว่าลูก นะเอาเก็บไว้ก่อนจะถึงมือแพทย์ ใครที่ไม่เห็นประหลอดที่วัดไข้นั่นแหละลูก วัดความดันนั่นแหละลูกประหลอด นายแพทย์เขาก็ใช้อยู่ เมื่อเป็นแล้วเรา โดนพิษแมลงพิษจะต่อยแล้ว ต่อยวันนี้ นะเช่นแมงป่องตะขาบต่อยกัด ต่อยวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะหายเวลานี้เหมือนกัน ต่อยเวลาไหนก็หายเวลานั้น อันนี้จะหายปิดทิ้งเลย นะแล้วค่อยไปหาหมอฉีดบุญลุ่มซะ ส่วนงูกัดนั้นพยายามบ่งให้เลือด พิษมันจะออกมากับเลือด ให้ทำเลขศูนย์ก่อนลูก ไฟไหม้ก็เหมือนกันอุบัติเหตุก็เหมือนกันให้วนรอบแผลเลยลูก แล้วมันก็จะ วนเข้าไปข้างในแล้วมันจะถอนออกหมดเลยลูก ไม่เป็นแผลเป็น นี่คือแหละประหลอดเขารักษาในตัวเขาปู่ไม่ได้รักษาลูกปู่เพียงแต่ เป็นผู้ดำเนินการ นะเรียกประหลอดเมื่อเรียนมาแล้วครูบาอาจารย์ให้มาแล้ว หลวงปู่ก็ ช่วยสังคมมาตลอด นะ เมื่อใครได้ของหลวงปู่ไปแล้ว จำไว้ดีนะลูก เขาเจ็บเขาป่วยเราไม่ขอเป็น นะเขามีภัยวิบัติเกิดขึ้นกับเขาเราไม่ขอเป็น เขาหายเราหาย เขารวยเรารวย นะ เวลาเข้าโรงพยาบาลลูก เขาเจ็บเขาป่วยขอให้เขาหายเราไม่ขอเป็นอย่างเขาทำบุญเลยลูกทำบุญใส่บาตรไปเลยลูก เราไม่ขอเป็นอย่างเขา นะ อย่าไปพูดว่าจน เขารวยเรารวย เขาจนเราไม่จน เขามีเรามี เขามีรถเราก็มีรถ2 ประตู 20 หน้าต่างก็ได้ นะ นี่แหละครับลูกนะเบี้ยแก้แร่กายสิทธิ์หลวงปู่นั้น ผ่าดูได้เลยเต็มทุกตัวถ้าเป็นของหลวงปู่ เราสามารถรักษาได้หมดทุกคน นะ แต่ไม่ใช่ของปู่ มันเป็นของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เอง นะฮะ ปู่มาทำเนี่ยเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติ เพื่อพี่น้องชาวโลก แผ่นดินถล่มภูเขาไฟระเบิดสึนามิเกิดขึ้นในเมือง ในทั่วโลกนี้ นะ พระโลพุทโธก็เหมือนกันที่อินโดนีเซียก็เหมือนกันปราสาททำด้วย แร่หินภูเขาไฟ นะเมื่อท่านไปแล้วไปสักการะ ส่วนประเทศไทยอยู่ที่พิมายเขาพนมรุ้งเขาพระวิหาร นะ นั่นก็สร้างประวัติศาสตร์ไว้ให้ปราสาทขอมสร้างไว้ให้เรา นะให้ถึงพี่น้องชาวไทยและชาวพี่น้องชาวเขมรนะวันนี้ก็อยู่ที่นี่ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีไม่ล่วงลับไปแล้วก็ดีทานบารมีให้ปู่ช่วยได้ช่วยเหลือพี่ มนุษย์ชาวโลก นะที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะ